มาคลิปนี้เริ่มเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าลีกเกาหลีใต้มีนักกีฬาไทย สาม คนไปเล่น มีโมเมธนชาสุขสด สโมสรไฮพาร์ท พรพรรณ เกิดปราชญ์สโมสร ไอ บี เค แล้วก็วิภาวี ศรีทอง สโมสรฮุนไดนะครับ เวลาที่ทั้งสามคนเนี่ยต้องโคจรมาเจอกันมาแข่งกันเอง ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆ แต่ละคนแสดงศักยภาพอย่างสุดความสามารถ ฉันไม่ยอมในสนามฉันไม่ยอมเด็ดขาด รวมไปถึงพรพรรณ เกิดปราชญ์ด้วยนะครับ เมื่อเจ้าตัวต้องลงสนามแข่งขันกับโมเมธนชาสุขสด โอ้โห ทำอย่างไรดี เกิดอะไรขึ้น พรพรรณให้คำตอบว่า ซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวนะครับ ถามพรพรรณว่าเวลาที่ต้องแข่งกับโมเมธนชาสุขสด จะทำตัวอย่างไร พรพรรณก็ได้ตอบกลับไปว่า ก็ไม่มองหน้าน้องเลย เดี๋ยวกลัวจะใจอ่อน พรพรรณก็พูดแบบนี้นะครับ พร้อมกับตอบกลับไปว่า รู้นะว่าโมเมธนชาสุขสด พยายามที่จะตีเจาะมาบล็อกของตัวเอง เพราะว่าพรพรรณเนี่ยจะบล็อกเมื่อเทียบกับความสูงของ middle blocker ของสโมสร ไอ บี เค นะครับ พรพรรณอาจจะเตี้ยกว่า พรพรรณก็แบบว่าฉันก็ต้องพยายามที่จะแบบเซฟบล็อกหรือว่าบล็อกติดให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องเซฟบล็อกเพื่อเก็บมากินต่อ ประมาณนี้นะครับ เป็นเคล็ดลับที่พรพรรณเมื่อต้องแข่งกับคนที่ตัวเองรู้จักก็จะประมาณนี้นะครับผม โมเมนต์น่ารักน่ารักนำมาฝากทุกคนกัน แอดมินไม่ได้นำคลิปมาลงนะครับ เดี๋ยวเจอดีก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะอัปเดตอีกเช่นเคยนะทุกคน บ๊ายบาย